ช่วงเนี้ยว่างจัดเลยว่ะดักกี้
ฉันก็ว่างไม่รู้จะทำอะไร ว่าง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 
เออถ้าแกว่างมาแกก็ต้องออกกำลังกายสิแต่นี่ไม่เห็นออกเลยเนี่ย
ฉันออกแล้ว
ออกกี่นาที
สาม สามสิบ สามนาที ดูดก่อนสักปรื๊ด
เฮ้ยเทมากินให้หมดนะเว้ย แกด้วย อะไร ฉันพักท้อง เดี๋ยวกินต่อ
ว่างเว้ยว่างจริงๆไม่รู้จะทำอะไรว่าง
ช่วงเนี้ยว่างจัดเลยว่ะดักกี้
ฉันก็ว่างไม่รู้จะทำอะไร ว่าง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 
นี่ถ้าแกว่างจัดอะนะ ก็เคี้ยวลิ้นเล่นไป
เฮ้ยหน่อยแน่มาด้วยกันปากดีสแวว
เฮ้ยเด็กคนนี้
คุณเรียกใคร
เฮ้ยเด็กคนนั้น
คุณเรียกใคร
พวกเราว่างจัดอ่ะ
ไปเข้าห้องส้วมเลย
ฉันไม่ได้กดอุจิ
ถ้าเพื่อนๆว่างผมก็เกิดไอเดียขึ้นมาแล้ว
ไม่ต้องขายของนะ
ไม่ได้ขาย
เฮ้ยนี่เจ้ารี่แกคิดว่ามันขายของไหม
คุณถามฉัน เดี๋ยวฉันถามเงาก่อน นี่คิดว่ามันจะขายของไหม ฮะ มันไม่ขายเหรอ
ยังว่างๆอยู่นะครับ อืม เวลาว่างๆเราก็ต้องตกปลานะ เพราะเราเป็นคนทำมาหากิน อืม
ผมก็ว่างอยู่เหมือนกัน
ไม่ได้ถาม ผมทำมาหากินอยู่
เอาตกปลา
ใช่ นี่ คุณรู้เปล่าอะไร
อะไรอ่ะ
เพนซิลลัง
คืออะไร
ปากกาลัง เป็นไงครับ ทางบ้านทางเหงือกเยอะ ว่างโว้ยว่างจริง
อืมโอเคโอเคคุณว่างใช่ไหม
ๆอ๋อคุณไม่ต้องขายของนะ
ผมไม่ได้ขาย
อือหือ คิดได้ไงเพนซิลลังอย่างตึงอะครับ
ไหนหยิบเจ้าตัวนี้ขึ้นมาสิ
มันไม่มีมาเธอร์เหล็ก
อะไรคือมาเธอร์เหล็ก
แม่เหล็ก ทางบ้านทางเหงือกเยอะ
มันตบมือทำไมอะ
นู่นนู่นดูนู่น นู่นแกดูนู่น
ดูไร
ดูนู่นสิครับ
อะไรอ่ะ
อนาคตของสองเรา
อุ๊ยหวานเจี๊ยบ
พวกแกยังจะหวานกันได้เนาะ
ผมไม่หลงกลของคุณหรอกนะ
วันนี้วันว่างๆนะทำอะไรให้มันดีๆหน่อย
เข้าใจไหมทำอะไรให้มันดีๆหน่อย
โอ้ใช่ทำอะไรให้มันกูดกูดหน่อย
โน่ภาษาอังกฤษมา
หน้าฝนต้องกินอะไร
เราถ่ายคลิปหน้าฝนแต่อาจจะลงหน้าหนาวก็ได้
อืมก็บอกคนดูไว้ก่อนไง
ตัวนี้มันรู้เยอะจริงๆเลยเนาะเจ้าลี่
แกว่าแฟนฉันเหรอ
เออลืมไปว่าเป็นแฟนมัน
ทั้งหมดเนี่ยนะตรงๆถือว่าผมขอ ทั้งหมดเนี่ยเราหารกัน
นะนั่นไงผมว่าละ
แต่ก็ดีสิเพราะว่าพวกแกหารกันอยู่สามคน
คุณด้วย
ผ่าน
เออนั่นไงผมว่าละ
ก็ไม่เป็นไรก็นี่ไงฝึกทำน้ำปั่นเผื่ออนาคตเราอาจจะได้ขาย
อ๋ออนาคตของเราสองคนใช่ไหมครับ
สาม
หาใครคนหนึ่ง
อาจจะมีลูกหมาก็ได้
แกนี่มันนักแถจริง
แถภาษาอังกฤษ
ไม่รู้ฉันรู้แต่คำสั่งง่ายๆเท่านั้นแหละ
อืมเอาอย่างนี้ละกันคนที่มาทำอ่ะสามารถเลือกได้ว่าจะทำชาเขียวหรือชาดำเย็น
ฉันเอานะกรีนที
อืม
ส่วนฉันชาดำเย็น
เอ้าทำไมไม่พูดภาษาอังกฤษอ่ะ
ฉันไม่รู้ฉันบอกอยู่ว่าแบบพูดได้แต่คำง่าย
ชาดำก็แบล็คทีไง
ๆโอ้ฉันว่าแล้วมันติดอยู่ที่ปากเนี่ยพูดออกมาไม่ออก
ขี้ฟันหรือเปล่าที่ติดฟันแก
อุ๊ยแรงแรงมากเลยนะเน็ตแก ห้าจี หรือเปล่า
ใช่
เน็ตแรงอะไรคุณยังให้คนอื่นใช้เน็ตให้อยู่เลย
อือหือไม่รู้จะพูดอะไรก็ไม่ต้องพูดเลยฉันเสียเครดิตหมด
ทำเป็นกันหรือเปล่า
เป็นดิลักกี้มาทำก่อน
อ้าวแกทำไม่เป็นใช่ไหม
ฉันทำเป็นนะฉันอยากให้แกทำก่อน เดี๋ยวฉันตักน้ำแข็งให้ จริงๆเราทำไม่เป็นให้มันทำก่อน
ได้ยิน
ฉันหยอกหยอกหยอกทั้งนั้น
ใส่ซาลัมเฮ้ยใส่ซาลิมเฮ้ยใส่ชาดำเฮ้ยถั่วต้ม
จะกิน
ไม่กิน
โอ๊ยอะไรของแกเนี่ยทำสักที พูดพร่ำทำเพลง
อ๋ออยากให้ฉันร้องเพลง
ไม่ต้องเลย
ต่อไปเราก็ใส่น้ำมัน
น้ำเชื่อมน้ำมันจะจะวิ่งไปไหน
ทุกอย่างต้องตวงนะเพราะว่าพี่นิดเคยดูตามร้านเครื่องดื่มเขาก็ตวงเหมือนกัน หวานหน่อยหวานหน่อยหรือเรียกว่าหวานมินิ
อะไรหวานมินิ
หวานน้อยๆไง ใส่น้ำแข็ง
น้ำขิง
น้ำแข็งถูกแล้วแกมั่ว เติมน้ำแข็งอีกน้ำมันเยอะ
ฉันว่าสามกระบวยแกเยอะไปอ่ะ
ก็ทำแบบเรียวๆไงฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
กี้คือแบบช่วงเนี้ยนะฉันรู้สึกว่าฉันเนี่ยว่างมากเลยอ่ะ
แกเนี่ยนะว่างมากแต่ดูท่าทางแล้วไม่น่าว่างมากอ่ะ
ทำไมฉันถึงไม่ว่าง
เออถ้าแกว่างมากแกก็ต้องออกกำลังกายสิแต่นี่ไม่เห็นออกเลยเนี่ย
ฉันออกแล้ว
ออกกี่นาที
สาม
สามสิบ
สามนาที
ฉันว่าละ
ขั้นต่ำอะนะเขาก็ต้องสามนาทีจ้าฉันอ่านข้างถ้วยแล้ว
นั่นต้มบะหมี่
อ้าวเหรอ
หุบตุ๊ดกันได้ยังน้ำแข็งฉันจะละลายแล้ว
เอาแล้วฉันไปล็อกมือแกไว้ได้ไงจะทำก็ทำไปสิ
ฉันไปล็อกหน้าแกไว้เหรอฮะฉันไปล็อกหน้าแกไว้เหรอ
ล็อกมือ
เดิม เมื่อกี้แกไม่ได้บอกว่าล็อกหน้าหรอ
ล็อกมือหูยหูก็ไม่ดี
แต่สมองดี
ก็ไม่ดีอ่ะ
แย่จังไปด้วย
แต่ฉันก็ยังไม่ได้ปั่นสักทีน่ะ
เดี๋ยวฉันไปเอาจักรยานให้
อย่าตลกเฮ้ยโรงเรียนฮาเฮงจริงเลยเนี่ย ปั่นแล้วนะ
จักรยานไหม
พอเลย
หยุด หยุด ปั่นกับพี่ตูนปั่นกับพี่ตูนปั่นปั่นปั่นกับพี่ตูน
พี่ตูนเขาวิ่งไม่ใช่หรอ
แกคิดว่าเขาจะไม่ปั่นจักรยานนั่งหรอ
เออว่ะ
ตัวเลงพี่ตูนเขาปั่นจักรยานด้วยหรอ
อืมสกูตเตอร์เขาก็น่าจะขี่นะขี่ไปเรื่อย
อ๋องี้ต้องจดแล้วความรู้ใหม่พี่ตูนขี่สกูตเตอร์
เรื่องโง่ๆไว้ใจมันเลย
เอ้ยปากดีเหรอ
เอาทีอย่างนี้ได้ยิน
นี่นี่เป็นไง
เกล็ดน้ำแข็งภาษาอังกฤษเขาว่าไงนะดัก
อุ้ยขยันถามจริงๆเลยวันเนี้ย เดี๋ยวค่อยถามนะความรู้อ่ะมีตอบอยู่แล้ว
ตกแต่งตกแต่ง
แล้วแกใส่มาซะเยอะฉันจะราดนมตรงไหน
อ้าวแล้วแกเทใส่มาในนี้เยอะทำไมล่ะ
โอ๊ยแกก็ไม่จำเป็นต้องเทใส่ทั้งหมดอ่ะ
โอ๊ยเถียงกันอยู่ได้รำคาญ เดี๋ยวจัดการให้
เออปุ๊กกี้เคลียร์ดิ
เดี๋ยวฉันแก้ปัญหาให้นางดักกินเข้าไป
ฉันเหรอ
ใช่ อ่ะ กิน กินอีก กินต่อ กินเรื่อยๆเลย
พอ
ทำไมถึงพอ
เย็นหมองอ่ะ
แค่นี้แกก็เทนมลงไปได้แล้ว
เออว่ะ
เห็นปะมันมีพื้นที่
หูยมันไหลลงมาว่ะปุ๊กกี้
เห็นเปล่าฉันบอกแล้ว
ถ้าเป็นคนโบราณอ่ะเขาจะเรียกว่าโอเลี้ยงยกล้อแต่นี่คือชาดำเย็นยกล้อ
ไม่เห็นจะมีล้อเลย มันเป็นน้ำจะมีล้อได้ยังไง
เรื่องโง่ๆไว้ใจปุ๊กกี้
เอ้า
เดี๋ยวแกเสิร์ฟขนมปัง โอ อาร์ เอส ให้ฉันด้วย
โอ ไอ คืออะไร
อ้าวก็ฉันจะกิน โอ อาร์ เอส ไง
เขามีแต่ขนมปัง เอ บี ซี
หาให้ด้วย
เอ้าแล้วฉันต้องมานั่งหานะ
หืมแกไม่ต้องไปหามันหรอกตัวอะไรมันก็กินได้
ไม่ฉันจะกิน โอ เอ็ม จี
แกบอกว่าแกจะกิน โอ อาร์ เอส
เออนั่นแหละตัวไหนก็กิน ฉันกินเบอร์หนึ่งก็ได้ number one
อะไร number one
ความสวย
ความซวยหรือเปล่า
นั่นปากหรือนั่น มีหลายตัวนะขนมปังอ่ะไม่ได้มีแค่ A B C นะตัวเลขก็มี ตามด้วยชาดำเย็นปั่นยกล้อหนึ่งปื๊ด
ปุ๊กกี้แกกินไปอันเนี้ยแล้วก็เอาโถไปล้างเลยนะ
อ้าว ให้ฉันกินแค่เนี้ย
อืมแกเรื่องเยอะ หมดหน้าที่ของแกแล้วกี้ต่อไปนะฉันกับลูกลี่จะเป็นคนทำ
ขอใส่นมก่อนได้ปะ
ไม่ได้ไป เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะแกอะตักน้ำแหลงพอตักเสร็จใช่ไหมก็เทน้ำลงไปแล้วก็ปั่น อุ๊ยทำคนเดียวเลยฉันอะ มีลูกเน่าอย่างแกเนี่ยฉันเครียดมากเลย ลูกน้องแล้วฉันก็ไม่ใช่ลูกน้องแกด้วย
คุณจะเถียงกันอีกนานไหม
ไม่ต้องพูดไปนั่งไปรอกิน
ผมมีความสุขที่ผมได้เตรียมมา
ทั้งหมดนี่ฟรีหมดเลยใช่ไหมเจ้าอ้วน
หารกันทุกคน
ว่าแล้วเชีย
เราปั่นพร้อมกันไปเลยนะ มันแน่นอนอยู่แล้วเพื่อน เดี๋ยวเราเติมสีไปเลยดีกว่าเพื่อน เราราดนมสดไปเลยดีไหม
ไม่ต้องถามแกทำไปเลยฉันเชื่อมั่นในตัวแกอยู่ละ ส่วนน้ำแหลงเนี่ยเดี๋ยวฉันจัดการเองไม่มีปัญหา
เออดี อ้าวคุณไม่ใส่น้ำเชื่อมเหรอ
นี่ไงฉันรอให้ถามอยู่อืมก็เดี๋ยวใส่แหละแต่ว่าหลังจากใส่น้ำแข็งลงไปแล้ว
เออสูตรของมันดี
เทเต็มปุ๊บเทลงไปปั๊บสองช็อตโอเคไหม
โอเคเพื่อน
อืม เต็มปุ๊บเทปั๊บ
เออรู้แล้ว
คิดว่ามันจะกินได้ปะ
น่าจะอร่อยกว่าของดักกี้
ไม่พูดแบบนี้ไม่จ่ายตังค์นะ เดี๋ยวฉันโชว์ให้แกดูด้วยเนี่ยแล้วฉันจะโยนแต่ฉันไม่โยนหรอกมันเลอะเทอะ
พวกมันมองเราอยู่เราต้องทำดีๆนะเพื่อน
แน่นอนอยู่แล้วเพื่อน
แล้วแกจะเล่นใหญ่ทำไม
ปัน
จังหวะเรานี่มันเป๊ะทางบ้านเห็นยังอื้อหือเลย
ปัน หยุด
เห็นไหมเรายังหยุดพร้อมกันเลย
น่าภูมิใจหลายหลาย
ไม่คิดจะพูดอะไรหน่อยเหรอ
อ้าวบทผมมีแค่นี้
รอนานแล้วผมอยากออกไปทำสักทีผมจะทำแบบผสมนะ
จริงเหรอ
ไม่จริงอ่ะ
ดูความสวยงามตอนเปิดนะ หืมทางแบบบอกว่าน่าจีน
แหมอยู่ใกล้ฉันและแกพูดไม่ชัดนะเนี่ย
ดีๆนะอย่าให้หกแม้แต่เม็ดเดียว
เกล็ดเดียว
นั่นแหละ โอ้โหสวยงามมากภาษาญี่ปุ่นเขาว่าไงนะ
โอ้โห
ใช่เหรอ แกอย่าพูดมั่วนะ
ก็ฉันพูดมั่ว มาอีกแก้วหนึ่ง
เผื่อที่ไว้เทนมสดด้วยนะ
แกใส่ไปแล้ว
ฉันลืม แกคุยคุยหน่อยดิ
ไม่ใช่หมาตะกุยดิน อือหือเป๊ะกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับสองแก้วพอดีเป๊ะ
ชิบทำไมไม่ใส่หลอดสีเขียวอะ
โอ้ยชาเขียวจะไปใส่ทำไมหลอดสีเขียวสมอง เนี่ยแกจะไปใส่ทำไมสีเขียวเนี่ย อ้าวแกไม่ปั่นให้เจ้าชายเหรอ
เอ้าให้มันทำกินเองสิมันไม่มีมือเหรอ
อ้าวไม่เหมือนได้คุยไว้นี่นะ
ของแกนี่มันเยอะมากเลยนะ
ไม่ต้องพูด ดูดก่อนสักปรื๊ด
เฮ้ยเทมากินให้หมดนะเว้ย แกด้วย อะไรฉันพักท้องเดี๋ยวกินต่อ
หนึ่งปรื๊ดชื่นใจ
อ่ะ
ขอบคุณครับ
อืมหยอกหยอกมีมือไหมมีมือไหม อ้าวทำหน้าตึงหน้าตึง งอนงอนแต่ไม่เป็นไรเรากินน้ำก่อน ตามด้วยหนม L O V E
A B C
ทำไมฉันมีความรัก
นางเป็ดอ่ะมันก็มีความรักนะ
รักอะไรอ่ะ
รักขโมยอ่ะ
โอ้โหรักแบบโจรว่าซ่าน
แกปามด้วยขนมเลย
ไม่เอาอ่ะพ่อแม่ฉันสอนมาว่าอย่าเอาขนมไปปาเล่น
อุ๊ย ที่บ้านฉันนะก็สอนมันดีเหมือนกันเวลาจะกินน้ำต้องเอามือปิดปาก
อืมเหรอ
ที่บ้านปุ๊กกี้ไม่มีใครสอนไหมไง
โอ้โหใครเขาจับมือปิดปากฮะ
อ่ะแล้วกินขนมทำไงทำไง
ก็ต้องปิดปากเหมือนกัน ทำไมมันกินไม่ได้
ก็มันติดมือแกไงโง่
ฉันสะกดคำว่ารักไปแล้วอ่ะ
อ๋อที่นิ่งๆไปแกหาคำว่า L O V E
ใช่
ตัวนี้ยังนั่งโง่หาอยู่เลยเนี่ย
เฮ้ยทำไมฉันจะไม่รู้จักคำว่า love L O V N
N อะไรเขามีแต่ E
อ้าวเหรอ
ในที่สุดคู่หูขวางนรกก็ได้ออกมาแล้ว
อืมแล้วจะไปขวางทำไมนรกอ่ะเผื่อคนเขาลงไป
แล้วใครจะลงไป
ลักกี้เปล่า
ไม่ลงอ่ะมันร้อน
คุณเคยไปเหรอ
ไม่เคย
เดี๋ยวเราจะกินชาดำเย็นผสมชาเขียวนะ
อืมผสมทำไม
เอางี้คุณตักน้ำแข็งเดี๋ยวผมตักชา
อืมโอเคมาดเยอะ
ตักชาลงไป แบบครู จะแข็งแล้วยัง
ไว้ก็มาตักเองดิ
อ้าวพูดอย่างนี้เราเป็นคู่ขวางนรกนะ
คิดว่าพวกมันสองคนจะประสบความสำเร็จไหม
เฮ้ยแฟนฉันอะมีฝีมือแต่น่าจะไม่ได้เรื่องเท่าไหร่
เก็บคำดูถูกมาเป็นพลัง
มือระวังเดี๋ยวปัดไปโดนมันแตกโธ่
คุณจะขาด
แอคเยอะเกิน น้ำเชื่อมสาม นมสดใส่ไปหนึ่งช็อต
โอเค เมื่อกี้คุณยกสูงมากนะผมก็ลุ้นลุ้น
อืมเหรอหนูผมลูกศิษย์เชฟโลเกย
เฮ้ยโรยเกลือ
เมื่อกี้มันยกสูงถึงเมตรเลยนะ
โอ้โห แกก็พูดเวอร์ไม้บรรทัดหนึ่งยังไม่ถึงเลย
ปุ๊กกี้พูดเยอะได้ดูเปล่า
อืมตัวเนี้ยนะมีปากมันมีก้นเมื่อกี้คุณตินเทนมสดยาวขนาดเนี้ย
โอ้โห อวยไส้แตกอ่ะ
มันได้เท่านี้เองเหรอ ฮะ มันได้เท่านี้เองเหรอ หนูนี่นะได้เท่านี้
อะไรอะไล่เป็ดเข้าเล้าเหรอ
เออใช่ กลับบ้านเร็วลูก ตลกมากเหรอ
หลังจากที่เราพักเบรกให้ลูกศิษย์หาสามกิบเขาโชว์ไปเราจะมาปั่นนะ
พอแล้วเดี๋ยวก็ดึงไม่ออกโอ้โห ปั่นเลย
โอเค
ผมลืมบอกไปต้องใส่น้ำแข็งเพิ่มอีกนิดนึง
เอา
อืมอย่าพูดเสียงดังเดี๋ยวพวกมันได้ยินเออเติมน้ำแข็งดีกว่าเนาะเพื่อความสดชื่นเนาะเนาะเนาะ หาสามกลิบนี่ไม่รู้เรื่องเลยหาสามกากดีกว่า
คู่หูขวานนรกอะทำอะไรไม่เคยพลาดหรอก
เมื่อกี้ก็พลาดไปแล้วไงลืมใส่น้ำแข็งอ่ะ
ไม่พวกผมไม่ได้พลาดแค่ใส่เพื่อความสดชื่นใช่ไหม
ใช่
ปั่นเลย อืม เจ้าหลิมนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อืมอย่าโทษปืนอย่าโทษปืน
อะไรอ่ะ
อย่าโทษกัน
แอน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 เฮ้ยเอาไปเล่นที่บ้านไม่เปลืองไฟพอแล้ว
เทสองแก้วเลยเพื่อน
อืมมันจะมืออาชีพไปนะทางบ้านจะตกใจ
จัดไปดีแก้วนี้ตึงๆเจ้าอ้วน
โอ้โห เจ้าชายเลอะเทอะบัดโท
โอ้คุณคุยไม่ดีเนี่ย
อืม
ไม่ต้องเถียงกันกากทั้งคู่อ่ะ
ระหว่างที่พวกมันเลอะเทอะ ฉันสะกดชื่อตัวเองได้และไปหาซื้อมากินได้นะคะ
มาชน
ต้องเรียกว่ากันไหม
อะไรไม่ใช่รถชนกัน
เทขนมปัง เอ บี ซี เลยเดี๋ยวเราจะยืนกินแบบคูล
โอเค วันว่างๆในวันนี้
ๆจะตะโกนทำไมอ่ะ
เราก็ทำชาเย็นปั่นกับขนม เอ บี ซี มาชน อืม
เอาปุ๊กกี้ไม่ออกไปทำอ่ะ อืม เดี๋ยวฉันก็ทำก็ได้ ตอนนี้ฉันว่างมากๆเลย แล้วก็ถ้าใครว่างมากๆนะคะ ตอนนี้พวกเรามีระบบสมาชิกแล้วนะ
เดือนเท่าไหร่
ยี่สิบบาท
สิทธิพิเศษล่ะ
ได้ดูเป็ดออกไข่ในยามเช้าค่ะ
ตลกอะไรล่ะ อัพโหลดวิดีโอปุ๊บ ได้ดูปั๊บก่อนใคร
ฝากด้วยนะครับสนับสนุนด้วยนะครับ
มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ ปุ๊กกี้ คุณออกไปทำ
ทำไมบังคับอ่ะวันว่างๆไม่ใช่หรอ
คุณออกไปทำด้วยจะได้จ่ายตังค์ให้ผม
อ้าว